ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ แฟนไทยเดือดชูป้ายไล่นายกสมาคมฟุตบอลไทย สับผลงานล้มเหลวทุกชุดนะ โดยสืบเนื่องมาจากที่ทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จกับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากได้เพียงคว้าอันดับ สาม ด้วยผลงานรอบรองชนะเลิศพ่ายแพ้จุดโทษต่อทางมาเลเซียไป สามต่อห้า หลังเสมอในเวลาปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนจะหล่นมาชิงอันดับ สาม และก็เฉือนเอาชนะตรินิแดดแอนด์โตเบโกไป สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยอย่างไรก็ตามในเกมรอบชิงที่ สาม ระหว่างทีมชาติไทย พบกับทางทีมชาติตรินิแดดแอนด์โตเบโกวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนั้น ได้มีกลุ่มแฟนบอลเขียนป้ายเพื่อจะไล่พลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่บริหารงานได้อย่างล้มเหลวแทบทุกชุดนะฮะ โดยมีข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะว่า สมยศ get out ทั้งนี้ยังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต่อเนื่อง และมุ่งประเด็นที่ว่าเพราะเหตุใดเมื่อทีมชาติไทยทุกชุดแพ้มา ผู้บริหารสมาคมไทย โดยเฉพาะประมุขบอลไทย ดูเหมือนจะไม่สนใจใยดี และไม่มีใครกล้าออกมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด เมื่อผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายในครั้งนี้ ขณะเดียวกันยังมีเหล่าบรรดาแฟนบอลชาวไทย ที่ได้แสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์มาอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นนะฮะ ยังมองไม่เห็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทย กับทีมผู้บริหารชุดนี้เช่นเดียวกัน พร้อมกับแสดงทัศนะต่างๆมากมายสนั่นในโลกโซเชียลมีเดียกันเลยทีเดียวสำหรับทางประมุขบอลไทยพร้อมกับทีมผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ชุดนี้ประกอบไปด้วยอุปนายกสมาคมจำนวน ห้า คน และสภากรรมการ สิบสาม คน จะดำรงตำแหน่งวาระระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่ และทีมงานบริหารชุดใหม่ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร ขึ้นป้ายซะขนาดนี้ งานนี้คงไม่รู้จะอยู่ได้ต่อนานขนาดไหน เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ งานเข้า Ben Davis ซะแล้ว ประธานออกฟอร์ดเผยอนาคตแนวรุกทีมชาติไทย โดยการนี้นะฮะผมเอาเอาไปเอามางานเข้าเบนจามินเดวิสซะแล้วนะฮะ เมื่อแนวรุกทีมชาติไทยลูกครึ่งไทยอังกฤษ หลังจากบิ๊กเสือสำลิดธนการชนะสุดประธานสโมสรออกฟอร์ด ทีมดังในลีกบอลอังกฤษ เปิดเผยผ่านเพจบีบางปะกง ถึงอนาคตหลังจากนี้ของเบนจามินเจมส์เดวิสหากยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงบนถิ่นการท่าเรือ และปรับปรุงจุดอ่อนของตนเองได้ ตนจะไม่ดึงตัวเบนจามินเจมส์เดวิสกลับอังกฤษร่วมทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดอยู่แล้ว ซึ่งปัจจุบันเบนจามินเจมส์เดวิสย้ายจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดร่วมทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้ แต่สถานการณ์ปัจจุบัน Ben Davis คนนี้กลับแทบไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรนัก ซึ่งในเนื้อหาระบุว่าบิ๊กเสือสำริดธนการจนะสุด ประธานสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมดังในลีกวันของอังกฤษได้เปิดเผยได้ว่า Ben Davis ได้โทรปรึกษาตนเพื่อจะขอย้ายทีมจากการท่าเรือ เอฟ ซี ไปเล่นกับทางสโมสรอื่น ตนจึงได้บอกเอาไว้ว่านั่นไม่ใช่วิธีคิดที่ถูกต้องของนักฟุตบอลอาชีพนะ จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่ตนให้ย้ายจากอังกฤษมาเล่นที่เมืองไทย ก็เพื่อให้เขาได้มีโอกาสในการลงเล่น ไม่ต้องทนเป็นตัวสำรองที่อังกฤษ แต่ยังไงเจ้าตัวก็ต้องต่อสู้เพื่อยึดตัวจริงกับสิงห์เจ้าท่าให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาเลย โดยตนบอกเป็นอย่างตรงไปตรงมานะว่าถ้าเขามาเล่นไทยลีกแล้วดีไม่พอสำหรับการท่าเรือ อนาคตออกฟอร์ดยูไนเต็ดนั้นก็จะไม่ดึงเขากลับเมืองผู้ดีอย่างแน่นอน เพราะนั่นหมายความว่าฝีเท้าของเจ้าตัวไม่ได้มีการพัฒนาขึ้นเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้บิ๊กเสือยังเผยถึงจุดอ่อนสำคัญของ Ben Davis ที่โค้ชออกฟอร์ดทุกคนเห็นเหมือนกัน คือเจ้าตัวเป็นคนค่อนข้างจะเฉื่อย ไม่ตื่นตัวทั้งตอนซ้อมและลงแข่งขัน ซึ่งผิดวิสัยของนักเตะอาชีพที่ทุกคนต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริง ซึ่งตรงนี้แม้เจ้าตัวจะมีเทคนิคการเล่นและความสามารถเฉพาะตัวที่ดีอย่างไร โค้ชที่ไหนก็คงจะไม่เลือกเขาเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับทางสกอตต์คูเปอร์กุนซือการท่าเรือที่ได้พูดคุยกับตนและเห็นนะว่าเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นไม่ค่อยกระตือรือร้นอย่างที่ควรจะเป็น ดังนั้นคงยากที่จะให้ลงสนามเป็นตัวจริง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ตนเองได้ให้กับเบนไปเร่งรีบปรับปรุงแก้ไขโดยด่วน ไม่งั้นคงยากที่จะมีอนาคตอันใกล้นี้ และเจ้าตัวก็เชื่อในคำแนะนำและก็รีบไปเร่งแก้ไขจุดอ่อนในเรื่องนี้ จนล่าสุดนั้นเขาคนนี้ได้มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรองถึงครึ่งชั่วโมงนัดที่ท่าเรือบุกไปเสมอหนองบัวพิษและก็ทำผลงานได้น่าพอใจขึ้นในครั้งนี้ ก็หวังว่าเบนจะมุ่งมั่นต่อสู้ในถิ่นคลองเตยต่อไป เชื่อว่าสถานการณ์ทุกอย่างน่าจะดีขึ้น และก็มีโอกาสจะกลับไปพิสูจน์ตนเองในลีกอังกฤษกันอีกครั้ง เพราะเขานั้นอายุยังไม่มากเลย เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองครับ อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน อนาคตของเบนจามินเจมส์เดวิส เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ ปีกทีมชาติไทยโพสต์เปิดใจหมดเปลือก หลังเจอกระแสแฟนบอลอย่างหนักเลยนะ โดยกันที่ทางปฐมพลเจริญรัตนพิลมแนวรุกทีมชาติไทยเจอกระแสดราม่าอย่างหนัก หลังเกมศึกฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่พบกับตรินิแดดแอนด์โทเบโกทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก ซึ่งจังหวะดังกล่าวกลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากของแฟนบอลชาวไทย กับช็อตปฐมพลเจริญรัตนพิลมไม่ยอมจ่ายบอลไปให้กับเพื่อนที่ยืนว่างอยู่ถึงสามคน แต่เจ้าตัวนั้นม้วนดึงจังหวะก่อนตัดสินใจยิงเอง สุดท้ายไม่ได้ลุ้น ซึ่งประตูนั้นหากเข้าไปตรงตาข่าย จะเป็นสกอร์นำห่างไปถึง สามต่อหนึ่ง ของทีมชาติไทย เหนือตรินิแดดแอนด์โทเบโกแบบไม่ต้องลุ้นจนถึงช่วงท้ายเกมในครั้งนี้ ล่าสุดนะฮะปฐมพลเจริญรัตนพิลมปีกทีมชาติไทยก็ได้โพสต์เปิดใจหมดเปลือกถึงประเด็นดังกล่าวด้วยแคปชั่นที่ว่ามิกกี้ปฐมพล Life Story นี่คือนิทานชีวิตของผมขอบคุณเรื่องราวที่ผมได้เจอมันสอนอะไรผมมามากมายมันคือแรงผลักดันในชีวิตให้กับผมคำดูถูกคำวิพากษ์วิจารณ์เป็นเหมือนคุณครูที่คอยขัดเกลาจิตใจผมทำให้ผมแข็งแกร่งและก็เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ผมไม่ได้ต้องการคำยกย่องใดๆครับผมเป็นแค่นักเตะคนหนึ่งที่ไม่ว่าใครจะว่าผมยังไงตราบใดที่ผมยังใส่เสื้อที่มีธงชาติไทยผมก็จะสู้เพื่อพวกคุณทุกคนนะขอโทษนะครับที่ถ้าไม่ถูกใจใครผมไม่ได้ทำตามใจแต่ผมมาทำตามความฝันในครั้งนี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรมิกกี้คนนี้ แฟนๆได้เฮไทยชมฟรีทีมชาติไทยลุยศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ดวลสามทีมยักษ์เอเชียในครั้งนี้ โดยกันนี้ดูฟรีทาง เอ ไอ เอส Play ทีมชาติไทยพบทีมชาติอิรักในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ ไอ เอส Play ดูสดฟรี พิเศษเฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส ช่อง อีเลฟเว่น วัน โดยร่วมส่งเสียงเชียร์ให้พร้อมกัน พร้อมกับระเบิดศึกช้างศึกโต๊ะเล็กทีมชาติไทย ซึ่ง เอ ไอ เอส Play ยิงสดโปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ฟุตซอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศคูเวตนะ โดยกันนี้ร่วมส่งแรงเชียร์โต๊ะเล็กช้างศึกให้สันเอเชียศึกครั้งนี้เพื่อชัยชนะเท่านั้นดูสดฟรีพิเศษเฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส ที่ เอ ไอ เอส Play เท่านั้นโดยก็จะมีคู่แรกก็จะเป็นวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีอิรักพบกับทางไทยในช่วงคืนวันนี้ต่อมาก็จะเป็นนัดที่สอง ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีไทยพบกับทางคูเวตต่อมาวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีไทยเจอกับทางโอมานในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับแล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ คะแนนพุ่งเลยนะ เอฟ อาร์ เค อันดับ FIFA Ranking ทีมชาติอินโดนีเซียหลังพลิกชนะทีมแกร่งอันดับที่ แปดสิบสี่ ของโลก โดยกันนี้ทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวเกาหลีใต้ชินแตยังสร้างเซอร์ไพรส์อย่างมากด้วยการนำทัพการูด้าพลิกเอาชนะทีมชาติกือราเซาทีมแกร่งอันดับที่ แปดสิบสี่ ของโลกไปถึง สามต่อสอง ล่าสุดสื่อประเมินอันดับ FIFA Ranking โลกแบบเรียลไทม์ได้เปิดอันดับล่าสุดของทีมชาติอินโดนีเซียหลังเอาชนะทีมชาติกือราเซาปรากฏว่าทีมของชินตายังบวกเพิ่ม เจ็ดจุดสี่หนึ่ง คะแนนอันดับขยับขึ้นมา สอง อันดับจากอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ของโลกในเวลานี้ สำหรับโปรแกรมต่อไปของชินตายังจะนำทีมชาติอินโดนีเซียลงสนามพบกับทางทีมชาติกือราเซาในเลกที่สองวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ก็คือวันนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ